สิริสวยนภางาม งามไพเราะ ฟังเสนาะปัญญามีสกุลฉัน ศาสตร์ความรู้คู่มานะประกอบกัน มุบากบั่นพากเพียรเพื่อศิษย์ตน สีขาวงามบริสุทธิ์ผุดผ่องใส สื่อถึงในสถาบันการศึกษา สีม่วงดีศิษย์ร่มเย็นครูเมตตา วัฒนาอมป ก้าวหน้าไกล
ยินดีต้อนรับท่านคณะกรรมการทุกท่านสำหรับการประเมินการเตรียมความพร้อมพัฒนาอย่างเข้มตำแหน่งครูผู้ช่วย ดิฉัน นางสาวสิรินภาปัญญามี โรงเรียนอนุบาลแม่เปิน มันตลุกตา3 สำนักงานเขตพื้นที่ประถมศึกษานครสวรรค์เขต 2 ในวันนี้ดิฉันขอนำเสนอรายงานการปฏิบัติตนและปฏิบัติงานตามตัวชี้วัด ตั้งแต่ที่บรรจุรับราชการในวันที่ 3 สิงหาคม พุทธศักราช 2566 จนถึงปัจจุบัน พอสังเขปในแต่ละด้าน ดังต่อไปนี้
ค่ะ และในด้านที่ 1 ด้านการปฏิบัติตน ประกอบด้วยหัวข้อที่ 1 คือ วินัยและการรักษาวินัย ที่ดิฉันมีการแต่งกายเหมาะสมตามตารางตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันศุกร์ มีความจงรักภักดีต่อสถาบัน ปฏิบัติตนตามกฎระเบียบหลักเกณฑ์ที่เกี่ยวข้องกับความเป็นข้าราชการ ไม่บกพร่องต่อหน้าที่ หัวข้อที่ 2 ด้านคุณธรรมจริยธรรม ดิฉันปฏิบัติตนตามหลักศาสนาที่นับถืออย่างเคร่งครัด มีจิตอาสา ให้ความร่วมมือกับสัมพันธ์ชุมชน เข้าร่วมประเพณีและวัฒนธรรมในท้องถิ่นเป็นประจำ และต่อมาในหัวข้อที่ 3 นะคะ จรรยาบรรณวิชาชีพ ดิฉันได้เข้ารับการอบรมและพัฒนาตนให้มีบุคลิกภาพ ความรู้ ความสามารถ ที่จะนำมาพัฒนางานสอนและงานอื่นๆ ตามจรรยาบรรณวิชาชีพครูอยู่เสมอ ให้ความสนใจต่อการเปลี่ยนแปลงของสิ่งต่างๆ ที่เกี่ยวข้องในรอบตัวเรา ค่ะ และในหัวข้อที่ 4 การดำรงชีวิตตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ดิฉันได้นำเส้นทางสายกลาง การใฝ่รู้ใฝ่เรียนจากหลักเศรษฐกิจพอเพียง มาพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง สำหรับหัวข้อที่ 5 นะคะ จิตวิญญาณความเป็นครู ดิฉันปฏิบัติหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายอย่างเต็มความสามารถ เต็มเวลาและเต็มที่ เตรียมสื่อการสอนและนำเทคนิคใหม่ๆ มาพัฒนานักเรียนอยู่เสมอค่ะ และสำหรับหัวข้อสุดท้ายของด้านที่ 1 นะคะ หัวข้อที่ 6 จิตสำนึกความรับผิดชอบในวิชาชีพครู ดิฉันปฏิบัติหน้าที่ด้วยใจ ซึ่งทำให้เกิดความรัก ศรัทธา และยึดมั่นในอุดมการณ์วิชาชีพ ทุ่มเทในการทำงาน ประพฤติตนเป็นแบบอย่างที่ดีค่ะ
ค่ะ เรามาดูกันต่อเลยนะคะสำหรับด้านที่ 2 การปฏิบัติงาน จะประกอบด้วย ตัวชี้วัด การจัดการเรียนการสอน การบริหารจัดการชั้นเรียน การพัฒนาตนเอง การทำงานเป็นทีม งานกิจกรรมตามภารกิจบริหารของสถานศึกษา การใช้ภาษาและเทคโนโลยี และในการนำเสนอคลิปด้านที่ 2 ในครั้งนี้นะคะ ดิฉันจะพาท่านคณะกรรมการไปดูตัวชี้วัดที่เกี่ยวข้องกับการจัดการเรียนรู้ในชั้นเรียน ไม่ว่าจะเป็นบรรยากาศในห้องเรียน การให้ความร่วมมือในการทำกิจกรรมต่างๆ สื่อและเทคนิคที่ใช้เพื่อพัฒนานักเรียน ดังนั้นเราไปดูห้องเรียนชั้นป.3/1 กันได้เลยค่ะ
มาดูว่าฝั่งไหนจะดังกว่ากัน อ่ะ มาตราแม่ กก หนึ่ง สอง สาม
ก่อนที่เราจะเรียนรู้ในคาบนั้นๆ ดิฉันจะมีการนำเข้าสู่บทเรียนเพื่อเตรียมความพร้อมของนักเรียน เช่น การทำกิจกรรมสติมาปัญญาเกิด กิจกรรมซ้ายขวาทบทวนเนื้อหา เพื่อให้นักเรียนตื่นตัวและพร้อมต่อการเรียนรู้ในคาบนั้นๆ ค่ะ ดิฉันได้นำเทคนิคและวิธีการต่างๆ มาใช้ในการจัดการเรียนรู้ ไม่ว่าจะเป็นการใช้เทคนิคเพื่อนคู่คิด การใช้วิธีการสอนแบบร่วมมือ การทำงานเป็นทีม ซึ่งเด็กระดับชั้นประถมต้น จะมีความเหมาะสมกับสื่อที่สามารถจับต้องได้ มีการทดลองหรือเหตุการณ์สมมุติที่อยู่ใกล้ตัวนักเรียน เพื่อให้มีความเข้าใจมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ ผนวกกับเกมการเรียนรู้ที่เพิ่มการแข่งขัน ให้นักเรียนมีความกระตือรือร้น และสอดแทรกคุณธรรม การมีน้ำใจ มีความซื่อสัตย์และสามัคคี รู้แพ้ รู้ชนะ รู้อภัย เสริมสร้างพัฒนาการของนักเรียนในทุกๆด้านนั่นเองค่ะ
ครูน้อยจับเวลาอยู่นะ
ข้อใดหมายถึงกางเกง เดี๋ยวครับ
เตียว ถูกต้องค่ะ ถูกต้องค่ะ
บิ๊กหมายถึงอะไร กับ
อะไรนะคะ
บิ๊กหมายถึงอะไร กับ
ถูกต้องเก่งมากค่ะ ไปลูกมาเร็ว เร็ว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 10 วิ10 วินะคะ
L หมายถึงอะไรไปเที่ยวครับ
ถูกต้องค่ะ
แต่เสาสัญญาณปักไว้ตรงที่ขาด ผมเลยรอด ผมวิ่งกลับไปที่
สองหนึ่งได้สองตอนแรกเขาอยู่ตรงไหนนะ ตาย โอ้โหมันจะเป็นโกต้องไประบาดที่นี่ มีไหมคะ มีไหม มีค่ะ